สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พากันเฮ็ดหยังนี่นะ
นั่งถ่ายกินข้าวนี่แหละ
มานั่งทางกินข้าว
น้าสาวซื้อไก่มาต้มเด้อพี่น้องเด้อสู่กิน
ไก่ลาบได้น่ะ
น้องนัด
น้องนัดลูก
สบายดีพี่น้อง
ครับ
บ่าวภาพ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้ามาหยังบ่าวภาพ
มาซุ่มข้าวแรง
จักดู
<laughs> มาลากถ้วยเมียมานอน
มาล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย
มาลากถ้วยมาเมียมานอนพี่น้อง
แก้วส้มแซ่บๆเนาะ
เดี๋ยวเราสิมาเผาเด้อพี่น้องเผา
เซต คู่จิ้นมาอยู่ใกล้กันละเซต
มื้ออื่นบ่
แล้วจังละ
มื้ออื่นอ้นจักสิเมื่อมหาไซต่อพี่น้องมื้ออื่นอ้นตัดไปส่งน้องลุง
พร้อมลงเนาะอ่อนเนาะ
ไปแต่เช้าบ่
คือจ่อยลงเนาะค่อยว่า
แม่น
ลงบ่แค่ว่า
เอาทั้งมื้อ
ลงลงได้คือเก่าเนาะ
เฮาเมื่อยเฮาเป็นเมื่อยว่ะ
อืม
เฮ็ดเวียกหนักนะ
<laughs>
เงินเดือนล้านหนึ่งก็ดีเขาได้พอเฮ็ดอยู่ไหนเนาะ
โอ้ยเพิ่นไม่ได้เฮ็ดอยากเฮ็ดอยู่หาบ่มีแนวเฮ็ด
เงินเดือน เป็นล้านก็ว่าดีได้
ได้รายได้เสริมเนาะ
เอาแม่สะโอนที่เวียกเนี่ย
อืม เฮ็ดเวียกอยู่ในห้านอัน
เอาอยู่ในห้างนี่
ตามสั่ง
กับข้าวอาหารตามสั่งขายเฟอขายข้าวเปียก
เก่า โทรโทรไปมื้อนั้นโอ้ยกำลังวุ่นๆอยู่
ขายปืนขาย
วุ่นอะไรแหละ
แขกหลายเนาะ
คิดเบิ่งหากุ้งโทรไปมันเก้าโมงสิบโมงยังวนอยู่
คนหลายเห็นบ่
แม่น
ขายดีเนาะห้านเราเนาะ
ขายดี
ห้านเกตินน่ะมันอยู่แคมกับอันน่ะเนาะ
แม่น
มันเหมาะสม
อันด่านมันบ่
แม่น
มันอยู่ในด่านเลย
นี่ก็คือไก่น้าสาวเพิ่นซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อซื้อมาต้มสู่กิน ถ่าน้าบ่าวกับน้องลุงมาพี่น้อง
บ่
อันนี้ก็คือหม้อต้มไก่เด้อจ้ะพี่น้องอ้นได้ข้างหม้อต้มไก่จะให้บ่าวภาพกับบ่าวโตด
มา เศร้าเลย เบิ่งได้
อยู่กินข้าวนำซะก่อนจะให้เพิ่นเมื่อเขาเพิ่นสิเมื่อค่ะพี่น้อง ใส่มะขามเปียกลงไปเด้อพี่น้อง
พันปลายเลยเนาะ
ใส่ใบมะกรูดลงเด้อจ้ะพี่น้อง
ลองดู
ใส่หัวข่าเด้อจ้า
ต้องติดต่อ
ใส่แป้งนัวลงไปเด้อจ้าพี่น้อง
กินได้
ใส่เกลือ
ไปวันมา
ใส่เกลือ
ละเอียด
น้าสาวเพิ่นซื้อมาสู่กิน ใส่หัวสิงไคเด้อจ้าพี่น้อง
แต่
ใส่หมกเล่นเด้อจ้าพี่น้อง
คนที่ห้าหก ตามหลังว่ะ
เอาไก่ลงเด้อจ้าพี่น้อง
ทางนี้ก็ถ่าแล้วทางนี้ บ่ลงไปจากเสือเขาเลย
ไปผักไปคนเดียวนะเอาบอกกันเลย
กินกิน
ไก่เฮากระสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้องพดแล้วอ้นก็สิใส่ผักหอมลงแล้วก็สินึ่งข้าว เฮ็ดแจ่วมะกอกลวกผัก เอาผักหอมลงเด้อจ้า ใส่ผักหอม น้าสาวกำลังซีมต้มไก่พี่น้อง
สุดยอดเลย หิวข้าวหิวข้าวบัดนี้ หมอสิกินแหละ
กำลัง
กำลังสิลวกผักกันบ่
ข้างหม้อลวกผักพี่น้องสิส่วนบ่าวภาพบ่าวโตดไปเก็บผักมักหนอดมาลวกกินกับแจ่วมะกอกเสร็จแจ่วมะกอกนำเด้อจ้า ไปโตดปะ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> ให้บ่าวโตดเก็บ อ้นเป็นมือกล้อง เก็บไปลวกกินกับอันแจ่วมะกอกอ้นเสร็จแจ่วมะกอกเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
เอาลายเติบบ่เนี่ย เอาตัวยอดมันบ่
โดยแม่นเลย
เออวันงานเราก็บอกกินเนาะ
แซ่บแล้วแหละ
แต่อยู่อยู่เพื่อนก็ปลูกอยู่แล้ว
บ่ แซ่บ ลวกกินกับแจ่วมะกอกต้มไก่ มันแต่ยอดงามๆเคี้ยวคักอะไร เก็บผักเป็นเซยบ่าวโตดนี่ ถ้าอยากได้เห็นลูกเห็นผัวจ้องเลยพี่น้อง <laughs>
โสดเด้อโสดเด้อ
โสดเด้อบ่าวโตดเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่โสดอะไรบ่ หือ
งานงาน
แล้วก็เข้าไปติดตามช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อบ่าวโตดเด้อพี่น้อง
ขอตัวซิว
บ่าวโตบ่าวโตดซิวๆซื้อช่องเพิ่นเข้าไปไป
แม่น
เข้าไปติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เพิ่นเด้อจ้า น้องทรายบ่าวหน้า ลวกแต่ผักอันนี้ก็พอแหละ แต่เวลาเฮาอั่นอ้อมยังบ่เป็นในผักอันนี้คันลวกกินกับแจ่วกับป่นแล้วแซ่บ
ว่า
แม่น หมากมันก็แซ่บไปปั่นเฮ็ดน้ำกินพี่น้องน้ำมังนอด
บางคนเขาจิ้มกินแต่ในมันแหละ
คล้ายๆแม่นสั่วกินเด้แจ่วน้ำปลาเผ็ดผงเนาะว่าแล้วก็อยากเด้เนาะ
อืม
สั่วมักนอดนะนะ
เพื่อนน่ะหล่นทิ่มคือว่าไม่ได้กิน
บ่
หมามัน
ป้าคันมาบ่หน้าเอามาให้เอื้อยกินหน่อยเด้อ
เออเออมือหนาจะมาให้ดอกมา
ลายรีบ่แหละเก็บมาโลดหลายๆโลด
หลายเติบอยู่ปลูก
เก็บมาให้เอื้อยกินแหน่ ลูกกระซาม มีแต่ยอดงามๆเนาะ
อืม กำลังเขียว
เขียวคักเพราะงดน้ำตลอดเด้มันน้ำมันสุ่มตลอดมันก็เลยแบบ งามนี่อันนี้กระใส่กระซาม
หลายเติบแล้วเนาะ
หลายเติมเขาลวกมันกับหลายๆดอก
ไปหาไปหอนอะไรที่ไปหอน โกเป็น
<laughs> กกอย่างนั้นนะ
ที่อีกอย่างนี้จะกินกินเป็นอย่างนี้ เลยมาจอดมาเนาะกัน ดูไปเด้อ เป็นอะไรก็บอกนะ
นี่หาทางคือว่ายอดบักหลายนี่ ได้ทางส้นแนมไปบักหลาย พูดส้นเห็นบ่
หืม
ลวกกินแซ่บ
มันเสื่อม
ให้เพิ่นอยู่กินข้าวกินน้ำก่อนจึงให้เพิ่นเมื่อเด้อพี่น้องเด้อบ่าวโตดบ่าวภาพ
เนาะเออมีอยู่จริง
ป้าก็ ลวกซิมีก็แซ่บแล้วเนาะคือว่า
เออแม่นเลยคิดตลอดอยู่ในใส่กับหมี
บ่ มีผักอะนะผักหยังวะผักปังก็แซ่บผักปัง ผู้ดีเถื่อนลงคลิปแล้วพี่น้องเด้งขึ้นแล้วเด้งขึ้นโทรศัพท์เลย
ดีเพื่อน
เอฟซี เบาโตดล้อ เอฟ ซี เบาโตดเบาภาพ
จากเลยเด้อ
เก็บหลายๆ อยู่กินข้าวกินน้ำอยู่ลิ้นน้ำกันซะก่อนคัดสิเมื่อก็ได้ คันบ่เมื่อก็นอนพี่ นี่สองยอดนี่
ได้ก็
นี่ ในมือ
ไป
บ่เห็นบ่โตดบ่เห็นพี่น้อง ยอดนี่กับยอดกับยอดนี่
อยู่ใน
งามหลาย
ใช่ก็ตัวใดก็
เออในมือเห็นบ่สองยอด นี่ตอนหน้า
อืม อย่างเดียวไปจ้ะ
นี่ตอนหน้าในมือนี่ในมือจับอยู่ค่ะ
โอ้ ต่างตาคือกันเนาะ
บ่เห็น พอแล้ววันนี้เราจะเอาไปลวกวันนี้พี่น้องพอ
เอาเนาะ
บอกภาพเป็นหยัง ฮะ
อกหักโหจัก
อกหักวะ
ปาปาลุยน่าจะอกหักอยู่
ฮะ เป็นหยัง คือคนอกหักจากใดจากหนึ่งนี่แหละ
เอาหลวดคลิปอยู่ได้พี่น้องเด้อ อกหักจะได้บัดนี้อกสื่อ
เก็บพักให้บอโตเป็นคนเก็บ ข่อยเป็นมือกล้อง
พอต่อ
ฝากติดตามในเด้อบ่าวภาพพาลุยกับบ่าวโตด
ชิวๆ
ชิว
ล่างนั่นเลยเนาะ
ๆล่างก่อนก็ได้ขี้ฝุ่นเลย เมื่อแต่มาพี่พี่น้องเลย มาเบิ่งข้างหม้อข้าว ต้มน้ำลวกผักพอดีลวกเลยมาทางนี้กับหม้อผดเลยพี่น้องเลย
เก็บอะไรดี
เข่าก็กำลังขึ้นอายเป็นหยังบ่ภาพนี่บ่จะเป็นหยังจะคือว่าเฮ็ดได้เด้อยู่ฮะ เสร็จได้เด้เนาะเสร็จได้เด้เนาะอยู่เออ
ย่างวนไปวนมาอยู่เนาะ
คล้ายๆกระวนกระวายอกหักบ่จัก
เป็นยังไงเป็นยังไงอกหักหรือบ่
ฮะ
อ๋อตัดคลิปบททึก
บ่ภาพ บอกแม่น้อยดู
อาปาลุย
ยังมีข่อยอยู่ได้อกหักก็ได้
ประตูเราสิลวกบ่พัก
ให้เบาโตดลวกเอาเบาโตดลวกเลย
เอาทิมลงเลยป่ะนี่
ลวกลวกมาโตดลวก
ถิบลงเลย ลวกถิบลงเลยแล้วก็เอาจองขลนอ่า ล้างแล้วเรียบร้อยแล้ว
นั่นเลยเนาะ
แมน
เฮ้ยอยู่บ้านก็ต้มกินไม่นี่อยู่
บ่
ต้มกินกับป่นกับอันนั้นได้อยู่ ป่นปลาดุกหรือว่าป่นเขียดนี่
แม่นละแซ่บนะป่นเขียดป่นกบป่น
อยากลูกเขียดมาเพิ่งเลยบ่ได้กิน เพราะว่ามันเรา
มาฮอดซาแล้วนะบ่าว
มันยังบ่หักสายสงสัยฮอดหักแขกอาบน้ำอาบน้องลุงเลยของยันแม่
นั่นแหละ
เนาะ
แล้วเราจะพี่น้องลวกผักไปเฮ็ดแจ่วมะกอกกับพี่น้อง
น้องลุงเลย
ป่นกระมกพกบัว แล้วก็ คั่วเพชรแล้วก็มาใส่หอมปลอมพี่น้องเฮ็ดแจ่วมะกอก ตำเข้ากัน
เสาเอิ้นสิเฮ็ดแจ่วมะกอกเด้อจ้าพี่น้องสุขุสุคน กล้องกระแจวขนาดเนาะพี่น้อง
แจ่วบ่
โอ้สำคัญว่าช่องเนี่ยมันได้แต่แต่งรอเวลาแต่งช่องนะ
แจ๋วเลย
เวลาจะลงตัดออกลูกดีๆ
ตำ
แล้วก็ลงโฆษณาเป็นนะเรื่อง
สีตำเจวอะนะบะ
เรื่องนั่นเป็นยังเบิด
เดี๋ยวมากอก
แจ่วมะกอกเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
เขาก็กำลังหนึ่ง อาจสิสุกแล้วเนาะ
ต้มไก่ห้าคะแนนลูกหมอต้มไก่นะ
อืม เขาก็กำลังสิสุกผดอยู่พี่น้อง
ไอ้คนไหน
อุ่นต่อพี่น้องเอ้ยต้มไก่สะอ้นป้าด
มากรอบเนาะ
เป็นตาแซ่บขนาดนี้กู
โอ้ยมาโอนแซ่บเลย
ตายอย่างเดียว
มาเบิ่งสะอ้นตำต่อพี่น้อง
แม่เป็นไม่ไปกิน
สะอ้นนี่เฮ็ดกินแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่ผงนัวบะ
ได้
เออเออนะเงินของเจ้าผัดมัน นี่แต่
จะได้เวกิน
ใส่ผงนัวเด้อจ้ะพี่น้อง
ใส่ผงนัวพี่น้อง
ได้เวกิน
คือบ่เฮ็ด
แต่ไปที่ที่เป็นหมดเมนู
อันนั้น ผู้ใดอ้าย
ใส่แต่เป็นนัวนี่บ่
อ้ายคนใด
อ่าคุณกุ๊ก
ตำก่อนตำมันอันเข้ากับกับเผ็ดผักบัวกับผักหอมก่อน
อายุประมาณสามสิบห้า
แล้วก็เอาปลาแดกลง เอามากอกลง
ทะเลเทียม
ตำปลาแดกเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ทะเลเทียม
ใกล้ๆกับสุรินทร์นะใกล้ๆกันครับ
ปลาแดกลงเลย อันไอ้ภาคกับแม่น้อยกับเว้ากันนี่พี่น้อง
แต่อัน ผู้เล่นทุกคือกันอะไร
เราเริ่มปรินน้ำมันร้อนพี่น้อง
หม่องเดียวกันอะไร
ไม่น่าที่ดี
แม่
ไม่ไป
เยอะพี่น้อง
อ๋ออันนี้มันสามารถควบคุมได้น้องนัดอยู่มอยังก่อนน้อง
โอ้ โอเคเลยไหน อากะที่สามปี
ป้าหอมอลิซาอ้นเป็นตาแซ่บอะดิ
ม
แซ่บจะมากอก
กินกับข้าวร้อนๆพอดีแซ่บ
กับแม่กับแม่
บัดนี้ ตักพี่น้องป้าหอมขนาด
ป้าเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อุ้ยมึงดูป้าจ้ะ
โอ้ยตำรวจนี่มันจะแพงเหรอ
มันเกาะ ฮ้อน
แม่น้อยก็ซื้อข้าวด้วยจ้ะพี่น้องข้าวร้อนๆ
แบ่งเข้าไปสืบเข้าไม่ใส่
เออแบ่งข้าวพี่น้อง อ่า
มันติดมันติดเสียได้
อืมโถ ข้าวกระบักงามๆพี่น้องข้าวใหม่
อ้นก็เห็ดกับข้าวแล้วเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้อ้นก็ได้ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝากช่องน้องนัท ที เค เอส ด้วยนะจ้า
บ่ตัวชิวๆเด้อ
อันนั้นส่งแม่ได้ฝากมา
เราเปิดซิวๆ
น้องนัท น้องนัทพ่อหวานแม่น้อยหน่อยเด้อจ้า
เอาบ่ฟ้าว
พาพาลุย
พาพาลุยเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากในอยเด้อจ้าพี่น้องลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย
นั่นดิ งามดีเลย